มึงไปเช็คกล้องวงจรปิดทั้งหมดเดี๋ยวนี้
นายก็มาเฟีย
ใช่อันนี้เป็นตระกูลรองเป็น
อันนี้คือจับมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
จำมาแล้วแต่มันในเรื่องมันยังไม่บอกว่าใครแต่คนก็รู้อะว่าใคร
Don't worry. I'm not gonna hurt you.
กูกูจะบอกว่าทำลายกูเลย
คนอย่างกู แค่จะขอฝากรอยไปให้คินเป็นที่ระลึก แค่เนี้ย คนขี้ระแวงของมันอ่ะ ก็คลั่งตายละ
เออเออนี่คือบริการทั้งหมดนะอยู่ใน position เดียวกับพอชนะแต่ดู react
Don't worry. I'll try to be gentle.
มันโดนกินยาเสียสาวอะ
ก็คืออยากด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะแบบเป็นยาที่อะไรไม่รู้ที่เขาพูดออกมา
เฮ้ย
ที่ตรงระเบียงก็ไม่มีอะไรครับคุณคิน
ก็คือหายไปเลยเหรอ
หายไปเลย
เพราะว่ารู้ไม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
พวกมึงไปเช็คกล้องวงจรปิดให้ทั่ว คืนนี้คงได้ตัวมัน พวกมึงออกไป พอสพอสมึงโอเคไหม ไม่เป็นไร
คุณคินครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพวกผมจัดการ
มึงไม่ได้ยินที่กูสั่งหรือไง
มึงจับกูแก้ผ้า
ก็คือนางมีอาการของยานั้นอยู่ด้วยปะ
แหม
ถูกต้อง
มึงอยากเห็นกูโป๊ะดิ
อันนี้ต้องยอมรับนะว่านักแสดงเล่นดีมากมายอะคนที่เป็นคินอะโอ้ย
อืม
สวยว่ะ
คือต้องเล่นให้รู้สึกว่าแบบแอบชอบแต่ต้องห้ามรู้สึกแต่ในใจลึกๆคืออยากได้อยากรักคนนี้
อืม
แต่รักไม่ได้
แกแต่แบบคนที่เป็นนายเอกคือแบบ
สเปคกูต้องน่ารักเว้ย
จริง
อุ้ย
นี่มันเลิศ
โอ้ อยากโดน
อุ้ย
ไม่อยากคืนแก
อุ้ยแกอุ้ยจับคือดีมากอะโอ้ my god
นี่อยากรู้ว่าเวลาคนโดนยาเสียสาวจาก feel นี้เลยใช่ไหม ไม่รู้อะ
ไม่เคยโดนเหมือนกันนายอะ
แต่คิดว่าคุ้มกับ คุ้มกับ น่ารักมาก
แก
อ่อนว่ะ มันต้องแบบนี้
Real hot girl shit.
อืม
เขามาแล้ว ไม่ธรรมดา มึงยอมรับมาเลยว่ามึงชอบกู ไม่งั้นท่าน้ำมึงจะจูบกูทำไม
ก็คือแอปว่าจำไม่ได้เหรอ
คือตอนแรกจำไม่ได้ที่ตอนที่คินถามอะแต่ หลังๆอะจำได้แล้วก็เลย
อุ๊ยแกเขาแสดงแบบนี้เขาจะรู้สึกกันจริง
นั่นดีเล่นถึงมากเลยนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอ้ยคือซีนเนี้ยทำให้รู้เลยว่า position ของสองคนเนี้ยคืออะไรบ้างนะ
ไม่เอา อ่ะ อุ้ยแกแบบแรงมาก
แรงมาก
แรงมาก
ถึง
กัดหูอะ
อ่านี่คือพระรองต้อง ขนาดนี้เลยอ่ะ
แล้วทำไมแก้ผ้า
feel คนร้ายไง feel bad feel แบบ คนนี้ก็ที่สุดเหมือนกัน เออ เออ
โอ้กูยอมยอมหมด
อุ้ยดีมาก คือตอนเนี้ยทั้งรองและพระเอกก็คืออันนี้จบแล้ว ซีนนี้จบแล้วซีนหนึ่ง
ตื่นเต้น
<laughs> เป็นไงถามหน่อยซีนนี้รู้สึกยังไงบ้าง <laughs> มันเลิศ